สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับช่องแล้วแต่จูนดี้เหมือนเคยนะคะ ซึ่งรอบก่อนนะคะเราก็ได้ถ่ายทำวิดีโออยู่ที่บางเสร่ไป รอบเนี้ยก็เลยเป็นหมายตกปลารอบถัดไปของเรา ซึ่งก็คือ หลังคอนโดเรานั่นเองค่ะ ดูบรรยากาศ ชึ้ง วันนี้เราก็จะมาดูกันว่าเราจะตกได้ปลาอะไรกันบ้างนะคะ แขกไม่ได้รับเชิญของวันนี้นะคะ นั่นก็คือน้องเฮียนี่เอง อันนี้คือปลาอะไรอะ สวายน้อย ติดหาง โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง แกะก่อน นี่คือน้องสวายน้อยที่ตินกินกินขนมปังของเรานะคะ เดี๋ยวปล่อยดีกว่า บ๊ายบาย ชิวไปแล้ว ท้อหรือยังคะ ดูนะคะทุกคน มันดุบดุบดุบ คือน่าจะมีแต่ตัวเล็กๆนะคะตรงนี้ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม วันนี้เก็บขยะได้กี่ชิ้นแล้วคะคุณเทศกิจ เป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้ทุ่มกว่าแล้ว
เงียบกริบ
<laughs> วันนี้ไม่หมานนะคะ อืม ขนมปังหมดห่อเลยเนาะ อืม เงียบกริบเลย โดนหรอ เฮ้ย เฮ้ย ไหน
ถ่าย ถ่ายดิ
โอ้ตัวใหญ่มาก ทุกคนคะ หลังจากที่เราปิดกล้องไปนะคะ เราก็นั่งต่อ แล้วนี่คือสิ่งที่ได้ ใหญ่เลยดูนี่โอ้ตัวใหญ่มากนะคะ นี่คือฝีมือของพี่ซิโก้นะคะ หลังจากที่เอาเบ็ดตั้งไว้สักพักหนึ่ง แล้วก็เมื่อกี้ก็วิ่งเกือบไม่ทันใช่ปะโอ้โหแรงเยอะแรงเยอะ นี่ค่ะ
ไม่ยอมแพ้คือไม่แพ้ครับ
อุ้ยสุดยอด อีฉันยอมแพ้ปิดกล้องไว้แต่หกโมงเย็นแล้วค่ะ <laughs>